ต้องใช้คำว่าเรียบร้อยโรงเรียนเรือใบ บุกไปชนะสเปอร์ 2-0 ครั้งแรกใน 2,023 วัน นับตั้งแต่สนามใหม่ คือเฉพาะสนามใหม่นะท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม นอกจากจะชนะไม่ได้แล้วยิงสเปอร์ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเกมนี้สำคัญอย่างที่ผมคุยไปเมื่อวานว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยก็พูดเลยว่า mindset ของ นักเตะและตัวเขา ต้องชนะ ถ้าไม่ชนะเขาใช้คำนี้เลยว่า ถ้าไม่ชนะสเปอร์อาร์เซนอลจะเป็นแชมป์ มันเป็น มาเชื่อว่าในการประชุมทีมเนี่ย คือเป๊ปปกติก็เป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดอยู่แล้ว เราจะเห็นจากข้างสนาม การประชุมทีมนี่จะยิ่งเข้มข้นขนาดไหนเพราะนักเตะต้องโฟกัสกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วจริงๆ แล้วก็ต้องยอมรับว่าเกมที่มันออกมาตลอด 90 นาทีบวก 10 ช่วงทดเวลาเนี่ยทดเวลา 10 นาทีนะ มันไม่ใช่เกมที่ง่ายนะครับสำหรับแมนซิตี้ในการจะชนะสเปอร์ แต่ ก็เป็นเกมที่พวกเขา สามารถทำตาม job ทำได้ ชนะ ได้ 3 คะแนนที่มีค่า ก็อยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบแล้วนะครับนัดสุดท้ายที่เอติฮัดวันอาทิตย์นี้ชนะก็แชมป์เพราะแต้มมันเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ อาร์เซนอลชนะเอเวอร์ตันไปก็ คงไล่ไม่ทันอยู่แล้วนะ มาว่ากันหลังเกมสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชม แมนเชสเตอร์ซิตี้มุ่งหน้าสู่การคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์ของเกาะอังกฤษ ฟุตบอลอาชีพ 136 ปียังไม่เคยมีสโมสรไหน คว้าแชมป์ 4 ปีหรือ 4 ฤดูกาลติดต่อกัน มากสุดแค่ 3 นะครับอ่ะหลังเกมสักนิดหนึ่งเรื่องของแทคนิคการเล่นเนี่ยสเปอร์ก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นอยู่ 3 คนดูจากผังนะครับ สามคนที่เปลี่ยนจากชุดชนะเฉือนเบอร์ลี่เนี่ย ก็จะมีลาดูดาโกซิน ลงสนามตัวจริงนะครับเบนทันกูและ เปียร์ฮอยแบก ส่วนคนที่พักก็คือโอลิเวอร์สกิปซึ่งนัดที่แล้วเล่นแบ็กซ้ายนะครับคูเซฟสกี้และบิซูมาเนี่ยเจ็บ ก็เลยทำให้ผังผู้เล่นของสเปอร์ บอสเตโคกรู ปรับเอามิกกี้ฟอนเดอร์เฟนไปยืนแบ็กซ้าย ดาโกซินเล่นเซนเตอร์แบ็กคู่กับโรเมโรและแบ็กขวาก็เป็นปอโร มิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยก็เป็นจริงๆเล่น 4-3-3 นะก็มีฮอยแบกมีเบนทันกู แล้วก็ปาปซา แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นเบรนท์จอห์นสันเจมส์แมดิสันและซนฮึงมิน แต่ว่าเวลายืนในสนามเนี่ยมันจะเป็น 4-2-2-2 ไม่ใช่ 4-3-3 เป็น 4-2-2-2 เพราะว่าปั๊บซาก็ขยับขึ้นไป อีกคนหนึ่ง ไปยืนคู่กับมาดิสัน แล้วก็ซนกับ แบรนดอนจอห์นสัน นะเป็น 4-2-2-2 เพื่ออะไร เดี๋ยวว่ากัน ส่วนแมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเปลี่ยนตำแหน่งเดียวเนธานอาเก้พัก ส่งไคลวอลเกอร์ลงมานะครับก็แน่นอน 4-2-3-1 ของพวกเขา และใช้ชุดนี้มาเนี่ย 3-4 นัดติดเลยนะ ก็แน่นอน คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นรูเบน ดิอาสกับอาคานยี่แบ็กขวาไคลวอลเกอร์แบ็กซ้ายกวาดิโอที่ top form มากยิงประตูมา 4-5 ลูกในช่วงหลัง มิดฟิลด์คู่กลางก็ยังเป็นโควาซิช แล้วก็โรดิโก ตัวรุกฟิลโฟเดนเควินเดอบรอย แล้วก็ อีกคนหนึ่งก็คือแบร์นาร์โดซิลวา เออร์ลิงฮาลันเป็นหน้าเป้า สังเกตว่าโควาซิชมีประโยชน์ในช่วงท้ายฤดูกาลชัดเจนเลยเขาจะถูกส่งลงมาเล่นคู่กับโรดิโก้บ่อยมากซึ่งช่วงออกสตาร์ท ใน 3-4 เดือนแรกก็ไม่ใช่ตัวหลักแต่ว่า มาลุ้นแชมป์เนี่ยเป็นตัวหลัก ประสบการณ์โควาซิชการเก็บบอล ความนิ่ง และการเล่นในตำแหน่งตัว holding midfield เนี่ยก็ทำให้โรดิโก้มีโอกาสที่จะเติมขึ้นไปข้างบน อย่างไรก็ตามครับเกมนี้ต้องบอกว่า ในครึ่งชั่วโมงแรก เป็นเกมที่ดูอึดอัดสำหรับแฟนเรือใบนะ ดูกล้องนี้จับไปสีหน้า แล้วเป๊ปเองก็ดูเครียดๆเพราะไม่สามารถทำอะไรสเปอร์ได้เนื่องจากว่าสเปอร์เนี่ยยืนแบบ 4-2-2-2 ผังเหมือนจะ 4-3-3 นะ เพราะฉะนั้นแผงมิดฟิลด์ของสเปอร์เนี่ย ตรงพื้นที่แดน2อ่ะแดนกลางจะค่อนข้างแน่นแล้วก็ จะสู้กับแมนซิตี้ได้ดี และที่สำคัญสเปอร์เนี่ยแก้ press ได้ไม่จน ไม่เสียบอล ในช่วงครึ่งชั่วโมงแรก แล้วทำให้แมนซิตี้เนี่ยมีโอกาสหลุดเข้าไปยิงได้แค่2ครั้งเอลิงฮาลันนี่แทบไม่ได้สัมผัสบอลในเขตโทษเลย ไม่มีเลยนะ แมนซิตี้ยิง2ครั้งสเปอร์ก็ยิง2ครั้งในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกเป็นเกมที่สเปอร์ก็วางแผนบอสเซโคกูวาง game plan มาได้ดี แต่ขณะเดียวกันสเปอร์แม้ว่าจะตัดบอลได้ หรือมีโอกาสที่จะโจมตีนะครับแต่พอบอลถึงแดน3ทำเสียหมดเลย ส่งเสียไม่ชัวร์ไม่นิ่ง นะครับ นั้นถือว่า game plan ของ บอสเซโคกูก็ทำให้แมนซิตี้เนี่ยเล่นยากแมนซิตี้เนี่ยจะขึ้นบอลได้ทางขวาเป็นหลักก็คือทางไคลวอลเกอร์ นะคือพื้นที่มันจะว่างหน่อยเนื่องจากว่าตรงกลางเนี่ยมันแน่น ทางซ้ายก็กวาดิโอก็ขึ้นบ้าง นะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เพียงแต่ว่าตรงกลางเนี่ยสเปอร์สู้ได้ ไม่ค่อยเสียบอลง่ายๆหรือเวลาเสียบอลก็จะลงไปคุมพื้นที่กันได้ดี มันก็เลยทำให้โอกาสที่แมนซิตี้จะเจาะแบบง่ายๆไม่มีจึงได้โอกาสแค่นั้นเพราะครึ่งแรกเนี่ยเป็นเกมที่อึดอัดสำหรับแฟนเรือใบ นะสเปอร์ก็ยังเล่นได้ตามแผน แต่อย่างว่าละครับเล่นกับแมนซิตี้เนี่ย คุณต้องยืนระยะให้ได้แบบนานๆไม่อย่างนั้นคุณมีสิทธิ์โดนลงโทษ ครึ่งหลังเล่นมาได้5นาทีโดนจริงๆจังหวะแมนซิตี้ขึ้นบอลมาทางซ้ายนะ ทางซ้าย จังหวะที่โฟเดนเปิดไปเนี่ยคือมันไม่มีใครเลยนะจังหวะที่ สเปอร์ขึ้นไป press แล้วแมนซิตี้แก้ได้มานะ แล้วก็มันก็ไม่น่าจะมีอะไรกดดันนะเพียงแต่ว่าบอลที่มันเลยจากข้ามซ้ายไปขวาเนี่ย มันยังมีผู้เล่นแมนซิตี้มาเก็บบอลได้ นะครับแล้วเดอะบอยอยู่แถวนั้นพอดี วิ่งทำทาง ถึงเส้นหลังเปิดขนานก็มากรอบ6หลา แผงหลังสเปอร์ยืนกัน4คนเสื้อขาว แต่มีเออร์ลิงฮาลันคนเดียว หลุดเข้าไปแปเผาขนโดนบอลครั้งแรกในเขตโทษเป็นประตู บอลมันทะลุวิคาริโอช่องเดียวเลยทะลุวิคาริโอกับ4 back four ของสเปอร์โอ้โห สุดยอดมากฮะนี่คือลูกที่26ในพรีเมียร์ลีก ส่วนควินเดอะบอยก็แอสซิสต์ ลูกที่112มากที่สุดเป็นรองแค่แรนกิกส์112ลูกจากการเป็นคนนักเตะที่แอสซิสต์นะส่วนตัวเขากับฮาลันเนี่ยตั้งแต่เล่นด้วยกันเนี่ยจัดไปให้11ลูกแล้ว11แอสซิสต์ก็ถือว่าคู่นี้ค่อนข้างลงล็อกเหมือนถ้าเดอะบอยได้บอลเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ฮาลันมักจะทำทางหรือจะหาโอกาสหาช่องที่พอนำ 1-0 เนี่ยคุณผู้ชมโอ้ ก็อย่างที่แฟนๆดูโอ้ถ้า 1-0 ก็เสร็จแล้วแล้วเป๊ปเล่นเคี่ยวอีก เน้น ความแน่นอนการคุมเกม นะครับไม่เสียบอลง่ายๆก็โอเคแหละก็ทำให้สเปอร์นั้นมีโอกาสมากขึ้นก็จริงในการบุกแต่สเปอร์ก็ พอถึงแดน3ก็ทำอะไรได้ ไม่ค่อยถนัด มันมีจังหวะปะทะกันของโรเมโรกับเอเดอร์ซอน ปฐมพยาบาลอยู่นาน เหมือนทางด้านเป๊ปก็คงคุยข้างสนามให้ออเตก้าวอร์ม แต่ว่าเอเดอร์ซอนก็ลุกขึ้นมาเล่นได้สักพักหนึ่งสักแป๊บหนึ่งไม่นานไม่น่าถึง5 นาที เป๊ปเปลี่ยน โอ้โห เอเดอร์ซอนนี่แบบฟิวขาดเลยอ่ะ ก็จับมือไปตามธรรมเนียมข้างสนามแต่พอไปถึงมานั่งสำรองโอ้ย โกรธจัดเลยฮะยั่วมากกล้องก็จับ แต่เป๊ปก็ไม่มีทางเลือกนะนี่คือความเด็ดขาดของเป๊ปเพราะเขามองว่านักเตะถ้าแม้จะปฐมพยาบาลได้แต่ว่าเขาคงคุยกับทีมแพทย์แล้วมันถ้าเดี๋ยวมันไม่ชัวร์ไงพอมันไม่ชัวร์เดี๋ยวมันจะไปทำพลาด ใช่ไหมทั้งออกบอลทั้งการเซฟอะไรอ่ะแต่นักบอลน่ะเขาคิดว่าเขาได้เขาไหว เพราะมันเป็นการปะทะกันบวกกันตรงนั้น คราวนี้ก็เลยเปลี่ยนออเตก้ามาถามว่า เป๊ปก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มักจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ดีได้ถูกเอางี้ดีกว่า เพราะว่าออเตก้าก็ มาช่วยเซฟ จังหวะหลุดเดี่ยวของซนฮึงมินซึ่งน่าจะ1เท่านะ อาคันยี่เนี่ย จับบอลพลาดโดนฉกได้บอลถึงซนฮึงมินเนี่ยตรงเลยกึ่งกลางสนามมาหน่อยหนึ่งประมาณ10หลา ซนเขาเร็วมากก็ควบมาแต่ยิงไปเนี่ย ออเตก้าเขาเห็นเหมือนเขาเห็นทางนะเขาแหย่เท้าไป จังหวะนี้นี่เขาบอกว่ากล้องนี้จับไปที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเล่นเอาหงายหลังเลยคิดว่าโดน ยิงแน่นอนคิดว่า1เท่าแน่ คราวนี้ตอนนั้นมันนาทีที่89ใช่ไหม คราวนี้พอ1เท่าไม่ได้ วนกลับมาซึ่งตัวสำรองของเป๊ปที่ส่งไปก็จะมีโดกูใช่ไหมของสเปอร์เนี่ยเขาส่งคูลูเซฟสกี้มาตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็มีจังหวะเบนตันกูนี่ตัวเปลี่ยน ก็ยั่วเหมือนกันนะครับ เตะถีบมานั่งสำรองอันนั้นก็ว่าไปแต่ว่า โดกูเรียกจุดโทษให้ทีมได้เพราะปอโลเนี่ยไปเทเลอร์ทาร่าเสียบ แย่เท้าสไลด์ไปโดนข้อเท้า ล้มลงก็ชัดเจน จุดโทษฮาลันยิงลูกที่27มีส่วนกับเกมเอาจริงๆนะ ก็คือคอยค้ำกองหลังแต่แทบไม่ได้มีส่วนร่วมในการเล่นบอลนะ มีส่วนร่วมจะแค่เรื่องการเคลื่อนที่การพาตัวประกบแต่ตัวการเล่นบอลไม่มีแต่ยิง2ลูก <laughs> เป็นชัยชนะที่เด็ดขาดของแมนซิตี้ 2-0 ชัยชนะของแมนซิตี้ก็เลยทำให้ พวกเขามุ่งหน้าสู่การคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์ 4 ฤดูกาลติดต่อกัน ขณะเดียวกันก็ส่งแอสตันวิลล่าไปแชมเปี้ยนส์ลีก เป็นครั้งแรกในรอบ 41 ปีครั้งล่าสุดที่แอสตันวิลล่าเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นอยู่ในชื่อเดิมคือยูโรเปียนคัพ 1982-83 ก็ ในชุดที่พวกเขาป้องกันแชมป์ เจ้ายุโรปหลังจากปีก่อนหน้านั้นได้ยุคของปีเตอร์วิทอดีตโค้ชทีมชาติไทยของเรานะครับเป็นศูนย์หน้าของแอสตันวิลล่า 41 ปี เท่ากับอายุคนรุ่นหนุ่มใหญ่สักคนหนึ่งเลยหนุ่มใหญ่วัยกลางคนก็แล้วกัน วิลล่าไปแชมเปี้ยนส์ลีกจากอานิสงส์ที่แมนซิตี้ชนะแต่ว่าแมนซิตี้เนี่ยก็กำลังจะสร้างประวัติศาสตร์นะครับคุณผู้ชม ถ้าย้อนไปดูสถิตินะผมมีผังกราฟิกมา ทีมที่ได้แชมป์สูงสุดหมายถึงว่า ต่อเนื่องนะติดต่อกันนะก็คือแค่3ครั้ง มันมีในยุคของอาร์เซนอลยุคทศวรรษที่30เฮอร์เบิร์ตแชปแมนนี่ซึ่งเป็นผู้จัดการทีม หลังนั้นก็มาจะเป็นยุค เอายุค 60-70 ที่เซอร์แมตต์บัสบี้ของแมนยูที่ครอบครองเจ้ายุทธจักรก็ทำไม่ได้ มายุคเซอร์เล็กพูลอายุ 80 ลิเวอร์พูลก่อนแล้วกันบ๊อบเพสลีย์กับโจเฟกัน3ปีติด แต่ไม่ถึง4เซอร์เล็กฟูสันยุค 90 หรือแม้กระทั่งมูรินโญ่ทำได้2ปีติดก็ได้แค่หยุดแค่นั้น ก็ไม่ได้ ได้แค่3เต็มที่แต่ตอนนี้ แมนซิตี้กำลังจะลุ้นแชมป์4ปีติดต่อกันเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของเกาะอังกฤษ136 ปีของฟุตบอลอาชีพ นัดสุดท้ายเจอกับเวสต์แฮมอาร์เซนอลเจอกับเอเวอร์ตันด้วยเงื่อนไขที่ แมนซิตี้ชนะ แชมป์ไม่ต้องสนใจเงื่อนไขอื่นฮะแมนซิตี้ชนะเวสต์แฮมแชมป์ คุณผู้ชมคิดว่า เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะสร้างประวัติศาสตร์ คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเกาะอังกฤษ 4 ฤดูกาลติดต่อกัน ได้หรือไม่ได้ครับ ชมคลิปนี้จบแล้วอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผม Jackie นะครับสวัสดีครับ